Montana.
มอนแทนา
Big sky country.
เป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่
The treasure state.
เมืองแห่งขุมทรัพย์
People got a lot of names.
ผู้คนเรียกที่นี่ในหลายชื่อนะ
I just
แต่ฉันน่ะ
call it home.
เรียกมันว่าบ้าน
Lived here my whole life.
ฉันอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิต
Still amazing how little.
ที่นี่น่ะมันสวยงามมาก
Maybe that's what blinded us to how.
เลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วทุกอย่างมันจะต้องดี ขอให้เป็นวันที่ดีนะ
Understand, no one took
นายไม่เข้าใจ ไม่มีใครจัดการเรื่องแบบนี้ได้แบบจริงจัง พวกมันไม่ปกติ พวกมันคลั่งศาสนา เปลี่ยนวัฒนธรรม ความหายนะกำลังมาหาลูกๆ ของข้า
They started buying up every farm for miles,
พวกมันเริ่มซื้อพื้นที่ ฟาร์มหลายไมล์
then the radio station.
หลังจากนั้นก็สถานีวิทยุ
Not long after that, they even had the fucking cops.
อีกไม่นานพวกมันก็คงจะซื้อตำรวจ
Their own sovereign religious state.
พวกมันจึงมีเมืองที่บ้าคลั่ง
Right here.
ที่นี่
Under our noses.
ตรงที่เราอยู่เลย ไม่มีใครมาช่วยพวกเราเลย รัฐบาลไม่ทำอะไรเลย เราต้องพึ่งตัวเองนะ พระเจ้าต้องการให้เราช่วยเหลือเหล่าวิญญาณ
People don't want to believe groups like this exist.
ไม่มีใครต้องการให้คน แบบนี้อยู่บนโลกหรอกนะ
People are scared, man.
มีแต่คนกลัวมันน่ะ มีบางอย่างกำลังทำลายพวกเรา มีบางคนทำลายสิ่งที่พวกเราสร้างขึ้นมา มีบางคนอยากจะทรยศพวกเรา
We don't know what he's capable
เราไม่รู้ว่าเขาบ้าขนาดไหน
Who?
ใครเหรอ
The leader.
ก็ผู้นำของพวกมันไง
Joseph Seed.
โจเซฟ ซีด
They call him
พวกมันเรียกเขาว่า The Father
Those in the outside world are blind.
ผู้คนข้างนอกนั่นตาบอด
They do not believe.
พวกเขาไม่เชื่อ
They have no faith.
ไม่มีศรัทธา
But I will make them see.
แต่ฉันทำให้พวกเขาได้เห็น เฮ้ยเด็กใหม่ เฮ้ยเด็กใหม่ ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะ เรากำลังบินผ่านเฮนเบน โอ้บ้าเอ้ยรูปปั้นนั่นน่าจะคือเขานะ นี่มันบ้าที่สุดเลย เราอยู่ในเขตเพกกี้แล้วนะ อีกไกลแค่ไหนเนี่ย ไกลพอที่ทำให้นายเปลี่ยนใจได้ไง เรายังกลับทันนะ นายจะไม่ให้ฉันสนใจหมายจับนี่น่ะเหรอ ไม่ใช่หรอก ฉันอยากให้นายเข้าใจเกี่ยวกับที่นี่นะว่าสถานการณ์เป็นยังไง โจเซฟซีดไม่ใช่คนที่เราควรจะไปยุ่งด้วยเลยนะ เราเคยเข้ามาหาเขาแล้ว แต่มันก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่เลย หรืออีกทางหนึ่ง บางทีนะ บางทีเราควรจะปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นนะ งั้นเหรอ เราต้องทำตามกฎหมายนะนายอำเภอ และโจเซฟซีดก็ควรจะรู้ด้วย เฮ้ยแพท โทรไปหาศูนย์หน่อยสิ ten four เอ่อ White House เรียกศูนย์ เอ่อ รับทราบ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านแล้ว แนนซี่ เปลี่ยน รับทราบแล้วนายอำเภอ ตกลงจะเข้าไปจริงๆใช่ไหม เราพยายามแล้วนะ แต่เจ้าหน้าที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็จะยืนยันที่จะไปเหมือนเดิม เข้าใจแล้ว เขาโชคดีนะที่ฉันไม่ได้อยู่ด้วยนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะ เอ่อ ten four เลิกกัน บางทีเราน่าจะพาแนนซี่มาด้วยนะ พวกเพกกี้จะได้รุมจัดการน่ะ เฮ้ยแพท ทำไมถึงเรียกว่าเพกกี้อ่ะ Project Eden Gate พี อี จี เลยเรียกว่าเพกกี้ไง เมื่อก่อนพวกเขาไม่มีอาวุธแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะ แต่ตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะรบแล้ว The Teeth น่ะ พวกเขากำลังมองหาการต่อสู้ นี่นี่นายกลัวเหรอนายอำเภอ เราถึงแล้ว ข้างล่างตรงนั้นไง โอ้โห จีซัส นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ โอกาสสุดท้ายแล้วนะเจ้าหน้าที่ เราจะลงไปข้างล่างนั่น เออ ลงจอดได้เลย แพท เออ รับทราบแล้ว เรียกศูนย์ เออ ได้ยินไหมเนี่ย เออ ได้ยินนายอำเภอ ถ้าเราไม่ได้ติดต่อกลับไปภายใน สิบห้า นาทีเนี่ย ส่งทุกคนมาเลยนะ ทุกคนที่เธอรู้ National Guard อะไรก็ได้ รับทราบแล้ว ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะ ฟังนะทุกคน มีกฎอยู่สามข้อ นั่นก็คือเตรียมปืนให้พร้อม และให้ฉันเป็นคนคุยเข้าใจไหม เออ ได้เลย เฮ้ยเด็กใหม่ เอาละทุกคน อ่า ระวังตัวนะ ไปกันเลย เออ ไปที่โบสถ์เร็วเข้า อยู่ใกล้กันเอาไว้นะ ระวังตัวด้วย ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันอันตรายนะ เฮ้ยเด็กใหม่ ตามมาอยู่ใกล้ๆกันเอาไว้นะ ทุกคน ใจเย็นๆนะ มีงานอะไรก็กลับไปทำกันนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกนาย นายอำเภอ ฉันรู้สึกไม่ชอบเลย ไม่เป็นอะไรหรอกนะฮัสสัน ทุกอย่างจะโอเค โอ้โห มีตามตำรวจอยู่ด้วยนะ พวกเขาคงไม่เคารพมันที่นี่นะ แต่พวกเขาเคารพเก้ามมนะมันจะไม่เป็นปัญหาเลยนะ ถ้าเราแก้ด้วยกระสุนนะ เออเดี๋ยวก่อนคุณเจ้าหน้าที่ ก่อนเข้าไปเนี่ยทำตามที่ฉันบอกแล้วก็เงียบๆแล้วก็ใจเย็นนะเข้าใจไหมเออได้เลยฮัสสันอยู่ที่ประตูระวังหลังให้ด้วยเข้าใจไหม อย่าให้ใครเข้าไปเด็ดขาดเฮ้ยเด็กใหม่ตามมาด้วย แล้วก็นาย อย่าทำอะไรที่มันโง่ๆล่ะเข้าใจไหม ใจเย็นนะนายอำเภอ นายจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์เลยนะ ไม่เป็นอะไรหรอกนะ บางอย่างกำลังเข้ามา พวกพวกเจ้ารู้สึกใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังถึงจุดหมายแล้ว
And there will be a reckoning.
และกำลังจะทำสำเร็จแล้วด้วย
That is why we start the project.
เราจึงได้เริ่มโปรเจกต์ เพราะพวกเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Because we know what happens next.
แต่พวกเขาก็มา
Come. They will try to take from us, take our guns,
เพื่อเอา ทุกอย่างจากเรา เอาปืนไป
take our freedom,
เอาอิสระของพวกเรา
take our faith.
เอาความศรัทธาไป
We will not let them.
แต่เราก็จะไม่ยอม เฮ้ยนาย อำเภอใจเย็นก่อน
We will not let their greed
เราจะไม่ยอมให้ความโลภของพวกเขา
or their immorality or their depravity hurt us anymore.
น่ะ หรือความเลว ร้ายมาทำร้ายเราอีกต่อไป
There will be no more suffering.
เฮ้ยนายอำเภอใจเย็นก่อน เชื่อฉันเชื่อ เฮ้ยโจเซฟซีด ฉันมีหมายจับจับนายนะ ลักพาตัวแล้วก็ก่อเหตุความวุ่นวาย ตอนนี้ก้าวมาข้างหน้าแล้วก็ยกมือขึ้นด้วย
There they are,
พวกเขามาแล้วไง
the locusts in our garden.
ตั๊กแตนในสวนของพวกเรา
See, they've come for me.
เห็นไหมพวกเขามาเอาตัว ฉันไป
They've come to take me away from you.
พวกเขาเอาตัวฉันไปจากพวกเจ้า
Come to destroy all that we've
พวกเขาจะทำลายทุกอย่างที่เราสร้างเอาไว้ ใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งหยิบอาวุธใจเย็นเก็บปืนไปก่อนนะ เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยทุกคนใจเย็นนะ
We knew this moment would come.
เรารู้ว่าวันนี้มันจะต้องมาถึง
We've prepared for it.
เราเตรียมพร้อมกันเอาไว้แล้ว
Go.
เพราะงั้นไปเถอะ
Go.
ไปสิ
God will not let them take
พระเจ้าไม่ ยอมให้ฉันไปหรอกนะ
I saw
ข้าเห็นลูกแกะได้เปิดผนึกครั้งแรก
and I heard
และข้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าและหนึ่งในสัตว์ร้ายมา
word say, come and
แล้วก็เห็น ก้าวออกมาอย่างนี้
I saw.
และข้าก็เห็น
And behold,
และก็เห็น
it was white horse.
มันคือ White Horse
And hell followed with it.
และนรกก็ตามเขามา เฮ้ยเด็กใหม่ ใส่กุญแจมือไอ้นี่เลย
God will not let you take me.
พระเจ้า ไม่ยอมให้เจ้าจับฉันหรอกนะ เฮ้ยให้เจ้าเด็กใหม่ใส่กุญแจมือมันดิ
Sometimes the best thing to do
บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดนะ
is to walk away.
มันก็คือการเดินออกไป
Let's go.
พวกเราไปกันเถอะ เฮ้ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วนะ เฮ้ย เจ้าหน้าที่นำไปเลย ได้ เฮ้ย เร็วเข้าเด็กใหม่ ถอยไป ถอยไปอยู่นี้ ทุกคนถอยไปเดี๋ยวนี้ ตามมาเร็วๆสิเจ้าเด็กใหม่ ฉันเป็นตำรวจนะ เพราะงั้นทุกคนถอยไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอา เฮ้ย ปืน ปืน เอาปืน เฮ้ย พาเขาไปที่เฮลิคอปเตอร์อยู่นี้ เร็วเข้า เร็วเข้า เจ้าเด็กใหม่ พาเขาขึ้นมาอยู่นี้ เร็วเข้า เร็วเข้า ถอยไป เฮ้ย เฮ้ย ถอยไป ถอยไป ออกไปอยู่นี้เว้ย ออกไป โอ้เฮ้ย แนนซี่ แนนซี่ เออ เธอได้ยินไหมแนนซี่ เออ เฮ้ย ออกไปอยู่นี้ ออกไป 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 แนนซี่ ออกไป อย่ามายุ่ง get get out ออกไปเลย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ออกไป ออกไป ถอยไป ไม่นะ ออกไปอยู่นี้ ออกไป
Was lost, and now was blind, but now I see.
เออ ตอบด้วย ตอบด้วย นี่คือแนนซี่นะ ทุกอย่างโอเคไหม เออ ได้โปรด ใครก็ได้อยู่ที่นั่นนะตอบที มีใครอยู่ตรงนั้นไหม เฮ้ย เฮ้ย เชอริฟ ฮัสสัน ถ้าเธอได้ยินนะ ได้โปรด รับ รับนี้ด้วย เจ้าหน้าที่แพท เออ นายอยู่นั่นหรือเปล่า นาย นายอยู่นั่นไหม
And say
ได้โปรด ตอบฉันด้วย
a wretch Like me.
เออใครอยู่ที่นั่นใครก็ได้ตอบที มีใครอยู่ที่นั่นไหมฉันบอกแล้วพระเจ้าจะไม่ให้ตัวฉันไปหรอกนะ ได้โปรดฉันอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรียกศูนย์เออโอ้พระเจ้า
Dispatch?
ทุกอย่าง
Everything is just fine here.
โอเคแล้วที่นี่นะ
No need to call anyone.
ไม่ต้องติดต่อใครเลยนะ ได้เลย Father
No one is
ไม่มีใครมาช่วยเจ้าได้หรอกนะ
Everything is unfolding according to God's plan.
ทุกอย่าง เป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้า
I am still here with you.
ฉันยังจะอยู่กับพวกนาย
First seal has been broken.
ผนึกแรกน่ะถูกทำลายไปแล้วการล่มสลายน่ะได้เริ่มขึ้นแล้ว เราจะเอาทุกอย่างที่เราต้องการ และเราก็จะรักษามันเอาไว้ และฆ่าทุกคนที่มาขวางทางพวกเรา และคนพวกนั้นน่ะพวกมันทุกคนจะได้รับรู้ความจริง เราต้องรีบออกไปจากที่นี่เราต้องรีบหนีไปจากที่นี่ เริ่มการเก็บเกี่ยวได้เลยเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เร็วเข้าเร็วเข้าออกไปอย่ามายุ่งออกไปจากฉันนะ เฮ้ย ออกไปจากฉันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ บ้าเอ้ยเราต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ปล่อยให้พวกมันโดนเผาไปเลยเพราะว่าพระเจ้าต้องการแบบนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนพวกมันกำลังหนีไปแล้ว โอ้โอ้โดนไล่ยิงอีกแล้วโดนไล่ยิงอีกแล้วโดนไล่ยิงอีกแล้ว โอ้โอ้ภาคสามก็โดนภาคนี้ก็ยังโดนอีกเหรอไล่วิ่งไปไหนวะเนี่ย โอ้โหมันวิ่งมาหาแล้ว เดี๋ยว Father จะปกป้องพวกเรา เดี๋ยวเฮ้ยตรงนั้น เฮ้ยตรงไหนอะ อ๋อหมายถึงมันบอกเราว่าอยู่ตรงนี้ก็เดิมก็เพื่อนบอกแล้วเพื่อนหายไปไหนไอ้เอ้คนนั้นน่ะ เฮ้ยมันเห็นบ้าน ไปตรงนี้ดีไหมไปตรงนี้ดีกว่า เรารีบหนีดีกว่าทางตรงดีสุดไม่อยากเลี้ยว เอ้าเงียบแล้วเหรอ เอ้าทำไมเงียบอ่ะ สไลด์ด้วยโอ้ ต้อง stealth ใช่ไหม นี่ไง stealth ขึ้นมาก่อนเลย อ่าฮะไม่บอกก็รู้ว่าต้อง stealth ถ้ามันรู้ตอนนี้ก็น่าจะไม่รอดแน่นอน มีสองคนแล้วจะ mark ได้ไหม เรา mark ไม่ได้เหรอ หรือมัน mark ได้แต่เราไม่รู้ งา stealth เหรอ อาจจะแอบขึ้นไปตรงนั้นก็ได้นะ เข้าไปที่ประตูแดง แต่คงไม่มีใครเห็นใช่ไหม ดูต่อไปนะ ดูต่อไปนะ มาแล้ว ไม้นี้ต้องเก็บได้ นี่ไงเทคมาเลย เฮ้ย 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 ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นก็เข้ามาสิ รออะไรอ่ะ โอ้โห เข้ามาหนึ่ง คลิกขวา คลิกขวา mark ได้นะฮะ อ๋อ เยี่ยมไปเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่ขอสักทีได้ไหม เฮ้ย ปืน ขอบคุณครับ เก็บของให้หมด เปลี่ยนมานี่ ว่าไง ทำอะไร เฮ้ย นี่ไง ทำไมเมื่อกี้มันไม่โดนน่ะ หืม เก็บศพแล้วเอาซ่อนด้วยเอา อือ อ๋อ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  เราไปห้อยอะไรอย่างนั้นนะอ๋อ อ๋ออ๋อ เดี๋ยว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  เฮ้ย มันรู้ มันรู้ มันเห็น อย่า อย่า บอกว่า อย่า จะซ่อนศพยังไงล่ะทีนี้ ไม่ซ่อนได้ไหม Reloading รูทมา ใครมันมาพูดอะไรแถวนี้เนี่ย มันได้ยินเสียงปืนเหรอ เฮ้ย อะไร อะไร เอาไม้มานี่ นี่ไง <laughs> ต่อยมาหมัดหนึ่ง ไม่ได้ตั้งใจ ไอ้ไง โอ้โห ไม้โคตรแรง โอ้โห โยนทีนี่ตัวปิวเลย อ๋อ เก็บเก็บ กด อี เก็บ ใจเย็น น่าจะต้องไปตรงนู้นนะ มันรู้ตัวแล้วแต่ไปดีกว่า เออ มีใครได้ยินฉันไหม เออ เออ สวัสดี ฉัน เออ นี่ เอ้ย อ้าว ฉันคิดว่าฉันไม่เห็นพวกเขาแล้ว เออ มัน ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ติดสะพานยาว เดี๋ยวจะลองไปรับดูนะ ถ้าใครได้ยิน ถ้าใครได้ยิน ถ้า ถ้าใครยังมีชีวิตรอด อะไร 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 ใคร เหมือนมีใครเห็นแถวนี้ บ้านา ไปดีกว่า วิ่งไปก่อนที่จะไม่ทัน อ่า มาเรียบร้อย Open the door อ่าฮะ เปิดรอบสอง โอ้ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น โอ้ พระเจ้าช่วย เจ้าเด็กใหม่นี่หว่า เออ เออ ฉันขอโทษนะ ฉันคิดว่ามันจับตัวนายไปแล้วนะ เร็วเข้า มานี่ มานี่ มาเร็วดิ ไป ไปดูห้องนั้นนะ
Oh, Jesus.
โอ้พระเจ้า
I had no idea.
จะ จะเอายังไงดีเนี่ย ไอ้บ้านั่น
We're putting this
เรา จะทำร้ายไอ้ครอบครัวบ้านี่ พวกมันทุกคนเลย ไอ้พวก ไอ้พวกบ้าเอ้ย
We're gonna get out of this room.
เราต้องออกไปจากที่นี่ ก่อน
First things first,
ก่อนอื่นเลย
gotta arm ourselves.
เราต้องมีปืน
Here.
เอาเอานี่ไป
All right.
แล้วก็
Here's what we're gonna do.
เราจะทำแบบนี้นะ
There's a road out there.
ถนนอยู่ตรงนั้นน่ะ
We're gonna take it.
เราจะไป ตามถนนนั่นตะวันออกเฉียงเหนือ
We're gonna head northeast. It's probably only a few hours back to Missoula.
ไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะออกไปจากที่นี่ได้ แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็จะกลับมา
Here,
พร้อมกองกำลัง
we're gonna take out the rest of these.
จัดการกับพวกมัน
Okay.
โอเคนะ โอ้โห โอ้โห มันเห็นได้ยังไงนี่ มันเห็นได้ยังไงนี่ อยู่ไหน เอาเอาประตูว้ามาอีก หนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง ตูมไปอีกหนึ่ง อ่า ต้องการกำลังเสริม ใจเย็น เปิดไม่ได้ ไม่มีกุญแจ อืม กราดเข้าไป กราดเข้าไป นี่ไง มาให้จัดการซิดีๆ กราดเข้าไป กราด ไม่ตายอีก มา เอาตายแล้วเหรอ อ๋ออ๋อโหลดผี ฉันได้กุญแจรถแล้ว ไหน เออเออโอเค โอเค รถใช่ไหม แล้วแล้วขึ้นทางไหน เอาไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ โอเค ได้ได้ได้ มีกุญแจแล้ว โอเค โอเค ไปเลยเพื่อน ไปดิ ไอ้ไง กาดเข้าไป กาดเข้าไป ดูข้างหน้า ข้างหน้า ดูด้วย จัดการมาให้หน่อย อ่าฮะ เดี๋ยวก่อน ไปเลย ไปเลย กราด นายโอเคหรือเปล่า ทำได้เยี่ยมมากเลยที่นั่นน่ะ
For you. We gotta get back.
เราต้องกลับไป
Smart.
แล้วก็กลับไปอย่างฉลาดด้วย แต่เราจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว โดยเฉพาะไอ้ไอ้แนนซี่นั่น
Oh no.
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้ยมันบล็อกทางไว้แล้ว นี่ไง มาดิ กราดให้หมด กราดให้หมด มาตาม จะตามมาไหม นี่ไงข้างหลังเรา จัดการให้อยู่เพื่อน ไม่เป็น ไม่ไม่ไม่ต้องห่วง นี่ไง เรียบร้อย อ๋อ ข้างหน้า ข้างหน้า ข้าง โอ้ย โอ้โอ้ยฮิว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  ฮิวแบบเดิมปะเนี่ย น่าจะกด control heal นะ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว มันมาเยอะเกิน นี่ไง กราดให้หมด อ่า ใช้อะไร ไม่รู้ ไม่ได้ดู ไดนาไมต์ เอา เอาไดนาไมต์มา ขว้างไปเลย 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 อืม มีไดนาไมต์ด้วย reloading อืม เรียบร้อย โอ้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  โอ้ อืม โดนไล่ล่าอีกแล้ว ขว้างไปเลย ตูม เรียบร้อย อืมอืมหิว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  โอ้ย โอ้ย มันจะมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบินมันเอาเครื่องบินมาเลยเหรอ อ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็น ข้างหน้าก็มีอีก ไปทำอะไรกันอยู่นี่อือ อ๋อ ยิงได้สวยเลย ตรงไหน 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 นี่กราดเข้าไป อ่า มาดิ กราดเข้าไป โอ้โห ยิง flare กันมันเลย อืม เรียบร้อย ข้างหน้าก็มีอีก ทางซ้ายใช่ไหม อ๋อ อันนี้คน อันนี้คนใจเย็น อันนี้ชาวบ้าน นี่ไง นี่ ให้ไปเลยแม็กหนึ่ง ขวา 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันกราดให้หมด โอ้ย มันกลับมาอีกแล้ว อืม อืม โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น แค่สองคนนะเนี่ย พวก พวกมันบ้า โคตรบ้าเลย ไอ้ยังไง จัดการให้หมด อืม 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 โอ้โห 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 ปืนกลหนัก ฮิว นี่รอเล่นใช่ไหมเนี่ย ไม่ไม่ใจเย็นแป๊บนึง แป๊บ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  ไอ้ยังไง โอ้โห โอ้โห อือหือ ไม่นะ slow motion ด้วย มันมีสองคนอยู่ในรถนั่น แถวต้นไม้นั่นไง แถวต้นไม้นั่นน่ะ ลองไปเช็คดูอีกที ไม่ เอาไปจากฉันนะ ฉันไม่คน ฉันไม่คนอเมริกานะเฮ้ย ฉัน โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วงั้นน่ะ นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ Little Faith ต้องการ พาเขาไปหาผู้แสวงบุญเลย หาต่อไป หาต่อไป ลูกๆของฉัน เราต้องขอบคุณพระเจ้า วันที่ฉันทำนายก็มาถึงแล้ว ทุกอย่างที่ฉันพูดน่ะเป็นความจริง คนที่พยายามจะเอาฉันไปจากพวกเจ้าอยู่ในอ้อมกอดของพวกเราแล้ว เหลือแค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้น แต่วิญญาณที่เอาแต่ใจแบบนี้จะต้องถูกพบ แล้วก็จะโดนทำโทษ และในที่สุด พวกเขาจะได้เห็นจุดประสงค์ของพวกเรา ฉันคือพ่อของพวกนาย และพวกนายก็คือลูกๆของฉัน เราจะร่วมมือ แล้วก็ก้าวไปด้วยกัน
You know what that shit means?
นายรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไรนะ
It means the roads have all been closed.
มันหมายถึงถนนน่ะถูกปิดหมดเลย
It means the phone lines have been cut.
มันหมายถึงโทรศัพท์ก็ใช้งานไม่ ได้ด้วย
It means there's no signals getting in and out of this valley.
มันหมาย ถึงไม่มีสัญญาณเข้าหรือออกจากที่นี่เลย
But mostly it means we're all fucked.
มันหมายถึงพวกเราน่ะกำลังแย่นะ
Goddamn collapse.
การล่มสลายนะ
They all think the world's coming to an end now.
พวกมันคิดว่าโลกจะ ถึงจุดจบแล้ว
They've been waiting for it.
พวกมันกำลังรออยู่
For years.
หลายปีเลย
Waiting for somebody to
รอใครสักคนที่จะ
come along and
เข้ามา
fulfill their prophecy.
ตามคำทำนายของพวกมัน
Kick off their goddamn holy war.
เริ่มต้นสงครามอันศักดิ์สิทธิ์
Well, you sure as shit kicked.
แล้วนายก็มาจริงๆ
Smartest thing
มันจะเป็นเรื่องดีสำหรับฉันนะ
would just be to hand you over.
ถ้าส่งตัวนายให้กับพวกมันน่ะ โอ้ย บ้าเอ้ย
Get out of that uniform.
ถอดชุดนาย ออกแล้วก็ต้องเผามันด้วยนะ
You need to burn it. There's some fresh clothes there.
มีชุดใหม่ มีชุดใหม่ให้เปลี่ยนตรงนั้น นะ
When you get changed, you come and see me.
เปลี่ยนเสร็จ แล้วก็มาหาฉันด้วย เข้าใจไหม
We'll see if we can unfuck this situation.
มาดูกันว่าเราจะแก้ไขเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำไมมันเหมือนภาคสามเลยเนี่ย หนีจากตัวร้ายมาเจอคนช่วย <laughs> เหมือนเลย เหมือนเลย อันนี้เราต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม อ่าฮะ เปลี่ยนชุด มันเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนหน้าเนี่ย ให้มาเปลี่ยนหน้าตาเลยเหรอ โอ้โห รับศัลยกรรมด้วยปะเนี่ย เอาอันนี้ก็ได้อะ เอาเป็นอันแรกแล้วกัน อืม เอาแบบ original มาเลย เอาเอา ผมเหรอ ผมอยากเท่ๆบ้าง เอาเป็น <laughs> ปัดเป๋อะ ปัดเป๋ก็เท่นะ อยากได้แบบปกติอ่ะ ไม่เอาปัดเป๋ดิ อันนี้เหรอ อันนี้ เออ อันนี้ก็ดูดีนะ เอาอันนี้แหละ confirm เลยใช่ ชุดใช่ไหม ชุดไม่เอา เอาแบบนี้แหละ ปกติไปเลย